โอเคก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาจัด tier list เกมเก่าๆกันนั่นเองนะครับซึ่งใครที่ดูคลิปนี้เตรียมพื้นที่ไว้เลยครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะกลับไปโหลดเล่นสักเกมสองเกมได้เลยนะโอเคมาเริ่มเลยครับ ซึ่งก่อนจะเข้าเนื้อหากันนะครับถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับโอเคมาเริ่มเลยครับ โอเคครับมาเริ่มที่เกมแรกเลยครับเกมแรกก็เป็นเกมยายแกนนี่นะครับผมซึ่ง โดยส่วนตัวนะครับ tier อะไรดีครับ tier S ละกันนะครับ เกมนี้ค่อนข้างมีความสนุกแล้วก็ความแอบนิดนึงนะครับความแอบในที่นี้คือแอบใต้เตียงนั่นเองนะครับผมซึ่งใครที่เซียนๆเนี่ยสามารถหลอกคุณยายแกนนี่ให้สับขาแตกได้เลยทีเดียวเชียวนะครับ แล้วก็ต่อไปครับเกม Cookie Run นั่นเองครับ Cookie Run ผมขออนุญาตเลยนะกัน เอส เอส ครับผมชอบมากจริงๆเกม Cookie Run Cookie Run ในที่นี้คือสมัยก่อนอ่ะมันไม่ใช่แบบนี้นะสมัยเก่าๆเลยก็น่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับซึ่งแบบหนึ่งเนี่ยผมมองว่ากราฟิกหรือว่าจะเป็นแบบภาพอ่ะภาพมันสวย feel การ์ตูนครับซึ่งโดยส่วนตัวนะดีมากปัจจุบันก็ยังคงดีอยู่นะ ปัจจุบันถ้าเกิดว่าใครไปเล่นกันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม ซึ่งใครที่เล่นแบบเก่าไม่ทันก็เสียใจด้วยนะครับเขาปิดไปแล้วนะฮะ ต่อไปผมจำชื่อเกมไม่ได้ แต่ผมให้ที่ A แล้วกันเกมนี้มันจะเป็นเกมแนวแบบ เอล พิว เอล ดี ครับซึ่งเขาจะหลบในช่องสี่เหลี่ยมไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปปื๊บป๊าบปื๊บป๊าบผมนึกภาพอาจจะนึกไม่ออกครับใครอยากไปโหลดตามก็โหลดเล่นกันได้นะครับผม แล้วก็ต่อไปครับโอ้โหเกมนี้คุ้นเคยกันดีครับโดยส่วนตัวผมให้มันกึ่ง เอส เอส กับกึ่ง S อะผมให้ที่ S แล้วกัน S คือหนึ่งเลยภาพโคตรสวยเป็นเกมออฟไลน์ที่ผมยกให้ภาพสวยที่สุดเลยนะครับในเกมบรรดารถแข่งนะซึ่งเขาสามารถเล่นออนไลน์ได้ด้วยนะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดปัจจุบันก็ยังคงเล่นได้ครับใครที่มีทีวีเป็น smart Android เนี่ยก็สามารถเล่นได้เนาะเขาเรียก smart Android หรือ smart ที วี จำไม่ได้ครับแต่สามารถไปโหลดเล่นกันได้ครับเกมนี้ภาพสวยมากๆครับแล้วก็เป็นเกมออฟไลน์ด้วยนั่นเองครับเป็นเกมแนวรถแข่งครับซึ่งรถแข่งในที่นี้คือความสนุกอ่ะมันจะมีอุปสรรคต่างๆมาด้วยนะครับ เราสามารถสร้างอุปสรรคเองได้ด้วยเออ แล้วก็เกมต่อไปครับเกมนี้เป็นเกมแนวต่อสู้ครับโอ้โหอันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะไม่รู้จักแต่โดยส่วนตัวครับให้ที่ S คือสนุกมากและเรื่องภาพครับเป็นเกมแนวต่อสู้ที่ภาพสวยมากซึ่งตัวละครเนี่ยตัวละครมีหลายตัวนะมีทั้งหญิงทั้งชายครับมีสีเหลืองสีเขียวสีแดงอะไรก็ว่ากันไปครับเป็นเกมที่หนุกมากปัจจุบันผมไม่ชัวร์นะว่ายังหาโหลดได้ไหม ผมเนี่ยเล่นล่าสุดเมื่อประมาณแบบ หกเจ็ด ปีที่แล้วอะผมก็เลยไม่มั่นใจครับว่าปัจจุบันยังโหลดได้ไหมนะครับซึ่งถ้าเกิดยังโหลดได้ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผม เกมนี้สนุกมากผมเชื่อว่าคนเล่นน่าจะน้อยนะอาจจะยังไม่ค่อยมีใครรู้จักเลยเกมนี้ แล้วก็ต่อไปครับ Dream League โอ้โห Dream League ก็ต้อง เอส เอส อยู่วะเป็นเกมแนวฟุตบอลนะครับที่สมจริงมากซึ่งไม่ใช้เน็ตด้วยนะครับแต่เล่นด้วยกันได้ไหมอันนี้ผมไม่ confirm ครับ ซึ่ง Dream League เนี่ยเป็นเกมบอลที่มีความสมจริงมากครับและสามารถซื้อตัวละครเปลี่ยนสนามหรือว่าจะเก็บตังค์สะสมก็ได้นั่นเองนะครับ และเวลาในการเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคถ้าเกิดว่าคุณยิงเข้าประตูเขาเนี่ย ยิงเข้าประตูทีมตรงข้ามอ่ะพูดง่ายๆเขาก็จะมี cutscene มาให้เราดูด้วยนั่นเองนะครับซึ่ง cutscene นั้นเนี่ยสามารถบันทึกได้ด้วยนะโคตรเจ๋ง แล้วก็เกมต่อไปครับ เกมนี้ผมจำชื่อเกมไม่ได้แต่ tier เอส เอส ครับ คือ คือตอนที่หาข้อมูลอ่ะ ผมว่าผมจะโหลดตามไปนะ เกมนี้สนุกมาก ผมเล่นล่าสุดน่าจะตอนมหนึ่งครับ ซึ่งถ้าเทียบกาลเวลาเนี่ยมันผ่านไปห้าปีนะ ผมไม่มั่นใจว่าปัจจุบันยังมีไหมนะครับ จำไม่ได้แม้แต่ชื่อเกมครับ ซึ่งความสนุกเขาเนี่ยเขาจะให้เลี้ยวไปหน้าจอครับ ก็ตามรูปเกมไปเนาะ นี่ครับให้เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวมานี่เรื่อยๆ ซึ่งความสนุกเลยก็คงเป็นการที่มันเลี้ยวนี่แหละครับ ใครที่สายเวียนหัวก็อาจจะไม่ชอบกันเนาะ แล้วก็เกมต่อไปครับ อันนี้น่าจะคุ้นเคยกันดีนะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักนะครับ เอส เอส ไปเกมนี้ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมฟุตบอลเหมือนกันครับ แต่ต่างจาก Dream League ตรงที่เกมนี้เป็นเกมเล่นคนเดียวนะครับผม ซึ่งเป็นเกมเล่นคนเดียวที่แปลว่าคนในทีมมีคนเดียวนะครับ ปกติฟุตบอลเนี่ยจะมี สิบเอ็ด คนใช่ไหม แต่ว่าเกมนี้ครับ ผู้เล่นแค่คนเดียว แล้วมันจะสนุกใช่ตรงไหนใช่ไหม ความสนุกมันอะอยู่ที่ความสามารถของแต่ตัวละครครับ ตัวละครบางตัวอาจจะมีความสามารถอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งสนุกมากนะเกมนี้ ใครอยากไปโหลดตามโหลดได้เลย ผมเชื่อว่าสนุกมากๆเกมนี้ tier เอส ครับ แล้วก็เกมต่อไปครับ Coin Master ครับ เกมนี้ก็ tier อะไรดี ที่จริงผมอยากให้ เอส เอส นะ แต่ว่าผมเคยตัดเพื่อนกับคนหนึ่งให้ tier S แล้วกัน ต้องบอกก่อนว่าที่ตัดเพื่อนเนี่ยแค่ลบเพื่อนในเฟซนะ เออ ในชีวิตจริงยังคงเป็นเพื่อนกันอยู่นะครับ สาเหตุที่ลบเพื่อนในเฟซก็น่าจะรู้กันครับ ไปตีบ้านเพื่อนแล้วเพื่อนมันโกรธครับ ก็เลยเออ ลบเพื่อนในเฟซตึงๆครับ ซึ่งความสนุกของเกมนี้เนี่ยคงเป็นการสร้างบ้านเรื่อยๆครับ ใช้คำว่าบ้านก็ไม่ได้เป็นการสร้างเกาะแล้วกัน ซึ่งเกาะก็จะมีเลเวลของมันครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราสุ่มได้ยิงเราก็สามารถไปยิงบ้านเพื่อนได้นั่นเองนะครับผม ก็เป็นเกมทำลายมิตรภาพดีครับสำหรับเกม Coin Master นะครับ แล้วเกมต่อไปเกมนี้เกม feel ไต่ถังเลยครับ ซึ่งผมให้โห เอส เอส กึ่ง เอส เอส กึ่ง S เลยอะเกมนี้โดยส่วนตัวนะ กึ่ง เอส เอส กับกึ่ง S อะโดยส่วนตัวยังให้ S อยู่แล้วกัน อาจจะยังมีความไม่สุดอยู่ บางอย่างมันยากเกินไป แต่โดยส่วนตัวนะ ผมว่าผมจะกลับไปโหลดอยู่ มี สองเกมแล้วที่ผมเล็งจะกลับไปโหลดก็คือเกมนี้กับเกมนี้นะ ซึ่งเกมเนี่ยความสนุกก็คือเราเนี่ยจะคุมนี่แหละครับ มอไซค์คันเนี่ยแหละ แล้วก็แวนๆครับ ซึ่งแต่ละด่านก็จะมีอุปสรรคแต่ละด่านไปนะครับ ด้วยความที่เป็นเด็กอะเนาะ เราไม่มีเงินเติมเน็ตใช่ไหม เกมออฟไลน์พวกเนี้ยมันจะสนุกมากนะครับ ที่ผมโชว์มาทั้งหมดเนี่ยมีแค่ Cookie Run กับ Coin Master นะที่ใช้เน็ต อย่างอื่นคือไม่ใช้หมดเลยนะครับ เว้นแต่ว่าคุณจะไปเล่นกับเพื่อนมันก็เลยใช้เน็ตนั่นเองนะครับผม แล้วเกมต่อไปครับ ก็ tier B แล้วกันครับ ซึ่งเป็นเกมแก้เบื่อนะครับ และเล่นอาจจะเบื่อกว่าเดิมก็ได้ ซึ่งผู้เล่นเกมเนี่ยน่าจะเป็นคนแบบชิวๆครับ เกมไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ จับคู่สามลูกขึ้นไปแล้วก็ยิงให้มันตรงนั่นเองนะครับผม อธิบายแบบง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปเกมฉลาม โอ้โห เกมนี้ เอส เอส ดิวะ ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้กันดีครับ ก็เป็นเกมฉลามนะครับที่หาอะไรกินใต้มหาสมุทรนั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ละที่ก็จะมีคนมาเล่นกันครับ บางคนก็อาจจะเป็นตัวสีทองนะครับ ก็จะได้เงินมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ปลาแต่ละตัวที่เราควบคุมเนี่ย ก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปครับ ไม่ว่าจะเป็นการกินนู่นกินนี่กินนั่นก็ว่ากันไปครับ ก็ไปโหลดเล่นกันตามได้นะครับ ปัจจุบันผมว่าน่าจะยังมีอยู่นะเกมนี้ แล้วเกมต่อไปครับ Minecraft ครับผม Tier S แล้วกันนะครับ ซึ่งสาเหตุที่เป็น Minecraft อันนี้เพราะว่าด้วยความที่ตอนเด็กยังไม่มีตังค์เติม Minecraft หรือว่าซื้อ Minecraft กันของแท้มาเล่นใช่ไหม ซึ่งเกมนี้จะตอบโจทย์มากครับ สิ่งเดียวที่เขาทำไม่ได้เลยก็คงเป็นการบินครับ ซึ่งคุณสามารถเป็นอมตะได้นะครับ อมตะในที่นี้คือของก็ drop ไม่หยุดนะครับ และเกมนี้จะเน้นการสร้างบ้านเป็นหลักครับ เพราะว่าเขาจะสอนด้วยนะในช่วงแรก ซึ่งข้อเสียของเขาจริงๆก็คงเป็นถ้าใครที่เป็นจอมือถือใหม่ๆเนี่ยจอมันจะไม่เต็มนะครับ ผมเล่นอยู่นะ ก็เป็นเกม Minecraft อีกรูปแบบหนึ่งครับ ถ้าใครไม่มีตังค์ซื้อ Minecraft ของแท้ก็อันนี้ตอบโจทย์ครับ แล้วก็ต่อไปครับ โอ้โห อันนี้รู้มือกัน ก็ยัง tier A อยู่แล้วกัน ก็เกมนี้รู้กันอยู่แล้วครับ เป็นเกมออฟไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณมีเน็ตคุณจะไม่มาหน้านี้นั่นเองนะครับผม ก็เป็นเกมไดโนเสาร์ครับที่ต้องหลบอุปสรรคต่างๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการก้มหรือว่ากระโดดหลบกระบองเพชรนะครับ ก็ตามรูปเลยนะครับ แล้วก็มีก้อนเมฆด้วยนะ ซึ่งความสนุกของเกมนี้จริงๆก็คงเป็นตอนที่คุณไม่มีเน็ตนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าคุณมีเน็ตสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นครับผม ไม่ต้องไปโหลดนะ อันนี้สามารถเล่นได้เลย แล้วก็ต่อไปครับ โห เกมนี้กึ่ง เอส เอส กับกึ่ง S อีกแล้ว แต่โดยส่วนตัวนะ ยัง S อยู่ ไม่ถึงขั้น เอส เอส ยังไม่สนุกขนาดนั้นนะ แต่ก็สนุกอะ คืออยู่ตรงกลางเลยอะ เนี่ย อยู่ประมาณนี้เลยได้ไหม ยัง S อยู่แล้วกัน ความสนุกของเกมนี้คือ feel มาริโอเลยครับ บางคนชอบเรียกนะว่ามาริโอ หรือว่าเป็นมาริโอจริงๆผมก็ไม่ทราบเช่นกัน ซึ่งความสนุกของเขาเลยก็คงเป็นการเก็บด่านนะครับผม ซึ่งแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีถุงเงินให้เราเก็บนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเก็บสิ่งนั้นได้เนี่ย เราก็จะได้ครบสามดาวนั่นเองนะครับ แล้วก็อุปสรรคต่างๆครับ นี่ครับ ตามรูปก็จะมีตัวหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นอุปสรรคครับ สามารถกระโดดเหยียบได้นะ บางตัวก็ไม่สามารถเหยียบได้นะครับ บางด่านที่มันไกลๆเนี่ยก็มีบอสให้เราตีเนาะ ซึ่งการโจมตีบอสเนี่ยเราต้องเก็บไอ้ลูกลูกหนึ่งครับ มันเป็นลูกสีน้ำตาลนะผมจำไม่ได้ แต่ก็โดยรวมสนุกครับ tier S แล้วก็ต่อไปเกมรถเกมนี้ครับ ก็ tier A แล้วกันครับ ความดีของเกมนี้เลยเป็นเกมที่ภาพสมจริงมาก เป็นเกมออฟไลน์ที่ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนอาจจะหัดขับรถด้วยเกมเกมนี้ได้เลยนะ โดยเฉพาะพี่ผมนะครับ พี่ผมเนี่ยขับรถด้วยเกมเกมนี้เลยนะ คือความสนุกของมันจริงๆคงเป็นสายที่แบบอยากขับรถครับ นอกจากขับรถก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นการถอยหลังหรือว่าการขับรถในเมือง เกมนี้จะตอบโจทย์ครับ ก็ไม่ใช้เน็ตนะครับผม ก็อย่างที่ผมพูดไปเลย มีเพียงแค่ Cookie Run แล้วก็เกม Coin Master นะที่ยังใช้เน็ตนะครับในนี้นะ แล้วก็ต่อไป โอ้โห เกมนี้ S S ครับ ถ้ามี S สามตัวนี่คือผมให้เลยนะ เกมนี้เป็นเกมหอยครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาไม่มีให้โหลดแล้วนะครับ ใครอยากเล่นก็คงใช้ Android แล้วก็ไปโหลดแบบเถื่อนมาเล่นกันนะครับ เกมนี้ความเสียดายคือปัจจุบันยังหาโหลดไม่ได้นะครับ ชื่อเกมได้ชื่อเทอร์โบเนาะเขาเขียนขนาดนั้น เป็นเกมที่จะที่จะเอาหอยแข่งกันครับ ซึ่งหอยแต่ละตัวก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปครับ บางตัวอาจจะ speed เร็ว บางตัวอาจจะอ้วนทื่อทะนะครับ แต่ว่าหอยที่เราจะได้เริ่มต้นเนี่ยเป็นตัวนี้นะครับ ความสนุกของมันที่แท้จริงเลยคงเป็นเกมที่ภาพสวยมาก แล้วก็ความเวียนหัวที่คุณต้องการเล่นนะครับ ก็โดยรวมครับ เอส เอส เกมนี้สนุกมากครับ เกมหอย speed เทอร์โบกุ๊กกุ๊ก แล้วก็ต่อไปครับ Can of Can Can of Can เป็นเกมวางกลยุทธ์นะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็คง tier S ครับ แต่โดยส่วนตัวผมผมไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะ ก็ที่ tier A ครับ ผมเชื่อว่ามีหลายๆคนขัดใจแน่นอน เกมนี้ที่จริงมันสนุกมากนะ ซึ่งมันแล้วแต่คนชอบนะ ผมบอกไปก่อน แต่โดยส่วนตัวผมผมไม่ได้ชอบขนาดนั้นครับ ก็อยู่ที่ tier A ครับ เป็นเกมแนววางกลยุทธ์ครับ ซึ่งก็จะมีมอนมาตีเนาะ ใช่เปล่า ผมจำไม่ได้ แล้วก็ต่อไปครับ เกมลิงห้อยโหนนะครับ tier S เลยครับ เกมนี้สนุกมาก แล้วก็ไหลลื่นสุดๆครับ ซึ่งก็ตามรูปเลยครับ เราจะโหนสิ่งนี้ไปเรื่อยๆครับ ซึ่งแต่ละด่านเนี่ยอาจจะมีน้ำตก อาจจะมีก้อนเมฆให้เราปีนขึ้นไปครับ ซึ่งการที่เราโหนอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นการโหนเก็บกล้วยไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ โดยส่วนตัวสนุกนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าทุกเกมที่เล่นเนี่ย มันสนุกในวัยเด็กนะ ถ้าเกิดปัจจุบันไปเล่นผมไม่ทราบเช่นกันครับ โอเคมาเกมต่อไปครับ Minecraft โอ้โห เกมนี้ ถ้ามี S สามตัวก็คงให้ครับ ก็ เอส เอส ครับ อันนี้คือ อันนี้คงไม่ต้องแนะนำอะไรมากครับ แต่ด้วยความที่สมัยเด็กใช่ไหมครับ ก็ไม่มีตังค์ซื้อเกมแท้กันใช่ไหม ซึ่งแอปที่ยอดฮิตมากในการแชร์ก็คงเป็น ShareIt ครับ ShareIt นี่คือแอปยอดฮิตเลยในการแชร์เกมพวกนี้นะครับ ใครไม่รู้จัก ShareIt นี่ถือว่าเชยนะในยุคนั้น ซึ่งยุคนั้นที่ผมพูดไปเนี่ยก็คงเป็นประมาณ สองพันสิบ ครับ สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม นะ ประมาณนี้ ซึ่งเด็กที่แบบเล่นเกมวัยนั้นน่าจะรู้กันครับ Minecraft แชร์จาก ShareIt แล้วก็มีแอป อี เอส File นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซึ่งสนุกมากครับ สนุกตอนแชร์แอปให้กันเนี่ยแหละ เออ ต่อไปครับ Shadow Shadow ก็คงที่ tier S ครับ เกมนี้จะเป็นเกมเงาสู้กันครับ ซึ่งด่านบอสอะมันยากเกินนะบางครั้ง เราโดนฟาดทีเดียวหลับ คือไม่สามารถพลาดได้เลย ใครที่จะมาทดสอบ skill play ของตัวเองนะครับ เกมนี้ตอบโจทย์มาก ปัจจุบันผมไม่ชัวร์นะว่ายังโหลดได้ไหม แต่เป็นเกมที่สนุกมากครับ ในวัยเด็กนะ ซึ่งปัจจุบันถ้าไปเล่นก็คงหนุกอยู่ดีนะ ผมคิดว่า ก็ตามรูปเลยครับ เป็นเงาสู้กันนั่นเองนะครับผม แล้วก็ต่อไปครับ เปียโน โอ้โห เอส เอส เลยครับ เกมนี้ ปัจจุบันผมคิดว่าผมเล่นก็ยังคงสนุกอยู่ดีนะ ความสนุกของเกมนี้ที่แท้จริงก็คงเป็นการที่เราเนี่ยต้องกดสีดำนั่นเองนะครับผม เปียโนบางอันเนี่ยมันสามารถ add เพลงของเราไปด้วยได้นะครับ แล้วเราก็กดตามจังหวะเพลงนั้นนั่นเองนะครับ ความสนุกที่แท้จริงก็คงเป็นการที่เราต้องกดตลอดและมองตลอดเวลานั่นเองครับ ใครที่เป็นสายเล่นสองนิ้วน่าจะรู้กันครับ สนุกมากนะครับ แล้วก็เกมต่อไปครับ ผมจำชื่อไม่ได้ แต่ผมจำทุกรายละเอียดมันได้ ก็ tier S ครับ เกมนี้ก็เป็นเกม feel software เลยครับ แต่ว่า การวิ่งหรือเหมืองต่างๆเนี่ยมันจะเป็น feel เก่าๆนะครับ feel วิ่งหนีในถ้ำนะครับ ซอฟต์แวร์วิ่งบนรถไฟใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น feel ถ้ำครับผม ต่อไป Angry Bird ครับ โอ้โห ต้อง เอส เอส สิปะโถ Angry Bird ก็ทุกคนรู้กันครับ ก็ตามรูปเลยครับ ยิงหนังกระติกใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับผม ซึ่งฝั่งตรงข้ามจะเป็นอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่เราเนี่ยต้องยิงให้ร่วงหมดนั่นเองนะครับ ก็แล้วแต่ภารกิจที่เกมให้นั่นเองนะครับ และความสามารถบางตัวเนี่ยก็จะมีนะครับ แต่ตัวแดงผมจำไม่ได้ หรือว่าไม่มีเลยก็ไม่รู้ สีเขียวเนี่ยจะเป็นการยิง speed นะครับ ส่วนสีดำจะเป็นการระเบิดนะที่ผมจำได้ แล้วก็ตัวสีฟ้าจะแยกร่าง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็สนุกดีครับ โดยส่วนตัว Angry Bird เอส เอส ครับ ต่อไปครับโปเกมอน โปเกมอนผมก็ยังคงให้ที่ S แล้วกัน เพราะว่าสาเหตุที่ให้ S เนี่ย เพราะว่าบางครั้งเราไม่มีเราก็เล่นไม่ได้ โดยส่วนตัวผมให้เกมนี้เป็นเกมที่สนุกมาก เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนดูโปเกมอนอยู่แล้ว ผมก็เลยให้ความหนุกมากขึ้นนั่นเองนะครับ เราเจอโปเกมอนร้านค้าบ่อยนะ เออ ฟินๆครับ แล้วก็ต่อไปครับ ปาดผลไม้ โอ้โห เกมนี้ผมเชื่อว่าทุกคนรู้กันครับ Tier S ยังไม่ถึง เอส เอส นะ ความสนุกของเกมนี้ก็คงเป็นการฟันผลไม้นี่แหละครับ บางครั้งระเบิดขึ้นมา ผ่าระเบิด โอ้โห บึ้มบั้มซัมเบ้เลยครับ แต่แน่นอนโดยรวมก็สนุกครับ ด้วยความที่วัยเด็กอะเนาะ เล่นเกมอะไรมันก็สนุกแหละครับ และเกมต่อไปครับ อันนี้เป็นเกมแบบ feel Clash of Clans เลย แต่ผมให้ เอส เอส เลยครับ เผื่อมีคนถามทำไมมันต่างจาก Clash of Clans จัง โดยส่วนตัวผมชอบภาพที่มันเป็นแบบว่า ภาพมันเป็นแบบ สาม ดี นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ซึ่งมันสวยมาก เป็นเกมแนวปล่อยบอทครับ ซึ่งก็ต้องวางกลยุทธ์ด้วยนะ ผมเนี่ยโทรศัพท์เกือบเสียเพราะว่าเกมเนี่ยแหละครับ เพราะว่าผมปล่อยบอทไว้ทั้งคืนนะครับผม ผมก็นอนแล้วผมก็ปล่อยให้เกมเล่นนั่นเองนะครับ แต่ก็โดยรวมสนุกครับ เอส เอส ครับผม ต่อไปซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ก็ เอส เอส ดีครับ รออะไร ซึ่งเกมนี้คงไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะครับ ปัจจุบันผมยังมีในเครื่องอยู่เลยนะ ซึ่งธีมแต่ละธีมก็จะเปลี่ยนไปนะครับ รูปที่ผมเอามาก็น่าจะเป็นรูปเก่าแล้วนะครับ โดยส่วนตัวสนุกครับ ก็วิ่งบนรถไฟไปเรื่อยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าเกมนี้ไม่มีเส้นชัยนะ แล้วก็ต่อไปครับเกมรถเกมนี้ เกมรถเกมนี้คนน่าจะรู้จักน้อยนะ แต่ผมเคยเล่นครับ ก็ Tier A ครับ เกมรถเกมนี้คือ skill play ใช้น้อยมากครับ เอาคำว่าไม่ใช้ยังได้เลยครับ เกมนี้จะเป็นเกมวิ่งทางตรงนะครับผม ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำเนี่ย ก็เป็นการแค่กดตึงๆครับ ด้วยความที่วิ่งทางตรงใช่ไหม เราไม่ต้องกดอะไรเลย เราแค่ปรับแต่งรถให้ชนะคู่ต่อสู้แค่นั้นเองครับ แต่ด้วยความที่เป็นวัยเด็กอ่ะ มันสนุกอะเนาะ เกมเนี่ย คือไม่ต้องคิดเยอะ แล้วก็ต่อไปครับ โห เกมนี้ เอส เอส สิครับ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะ เกมหนอนนะครับ ซึ่งบางคนเรียกหนอน บางคนเรียกงูนะครับ ผมเรียกหนอนแล้วกันนะครับ เพราะว่าในรูปมันดูมันหนอนนั่นเองนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นการสะสมเรื่อยๆนะครับ feel เก็บสแตมป์เลยครับ ซึ่งแน่นอนว่าเล่นทั้งออฟไลน์และออนไลน์ได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวผมเล่นออฟไลน์บ่อยกว่า เพราะว่าออนไลน์ทีไรสะดุดตลอดนะครับ ซึ่งเกมนี้สาเหตุที่ tier S เนี่ย เพราะว่ามันเล่นเรื่อยๆ แล้วก็เล่นเพลินมาก ใครที่ตัวใหญ่เนี่ย บอกเลยครับ บอส map ตึงๆ ซึ่งเป็นเกมที่กินเวลาชีวิตดีครับ แต่โดยส่วนตัวสนุกครับ ต่อไปเกมพูครับพูก็ เอส เอส สิครับ รออะไร ซึ่งความสนุกของเกมพูเนี่ยมันมีหลายเกมครับ มีหลายเกมในเกมเดียวครับ ถ้านึกไม่ออกมัน feel เกมแมวเลยครับผม ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันสามารถพูดตามเราได้เหมือนเกมแมวเลย ความต่างก็คงเป็นภายในเกมแหละครับ ว่าเกมใครมีอะไรมากกว่ากันนั่นเองครับ แต่โดยส่วนตัวนะ ผมชอบพูมากกว่าแมวครับ แล้วก็ต่อไปครับเกม Candy นะครับผม Candy เนี่ยผมให้ที่ tier A นะ ซึ่งโดยส่วนตัวผมผมให้ A นะครับผม บางคนอาจจะให้ S นะ แต่โดยส่วนตัวผมผมได้แค่ A จริงๆครับ ความสนุกของเขาจริงๆก็คงเป็นการที่เราเนี่ยเผชิญกับด่านไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่เป็นสายเก็บด่านเนี่ยอาจจะชอบกันนะ ซึ่งเกมนี้น่าจะยอดดาวน์โหลดแบบน่าจะเยอะสุดในนี้เลยปะเข้า Play Store ทีไรเห็นตลอดเลยนะเนี่ย แล้วก็ต่อไปครับ เกมต่อสู้ในเงาดำนะครับ ขู่เกมนี้ tier S จริงๆว่ะ พอเห็นภาพเกมนี้ทีไรนึกถึงตลอดเลยครับ เด็กเด็กข้างบ้านครับชอบมาบอกพี่เล่นโปรยังไง ซึ่งผมอะไม่สนับสนุนให้ทุกคนไปโปรกันนะ แต่ผมเนี่ยแหละครับหัวโจกเออผมหัวโจกแก๊งวัยรุ่นเจ็ดขวบนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของเกมนี้นะ ก็เป็นเกมที่สนุกมากครับ ผมว่าผมจะกลับไปกลับไปโหลดเหมือนเดิมนะเกมนี้ ซึ่งเป็นเกมที่ใช้ skill play พอสมควรเลย feel คล้ายๆเกมนี้เลยครับ แล้วก็ต่อไปครับ โอ้โห เกมนี้ เอส เอส ดิครับ รออะไร ซึ่งเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่ชิลมาก มันเล่นด้วยมือเดียวครับ ซึ่งก็เป็นจังหวะขึ้นขึ้นลงลงครับ เราต้องไปลุ้นความสามารถในบอสที่มัน drop มานั่นเองนะครับ แล้วแต่ว่าของจะ drop มาเป็นอะไรนะครับ บางอย่าง drop เป็นไฟฟ้า บางอย่าง drop เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นก็ว่ากันไปครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยน่าจะยังมีให้โหลดอยู่นะ อันนี้ผมเดาเลย โอเคเกมต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเกมลูกลูกหนึ่งนะครับ ที่ตกมาจากที่สูงนั่นเองนะครับ ก็ tier A นะครับ เกมนี้สนุกมากนะ ความสนุกของเขาเลยก็คงเป็นการที่แบบเราไม่มีเน็ตแล้วเราก็ไปเล่นนะครับ ก็ตามภาพเลยครับ ถ้าเกิดว่าในอันนึงเนี่ยมันจะมีสองสีครับ เขาจะมีสีหนึ่งนะที่ไม่ให้ลูกแดงๆเราโดนครับ ซึ่งในตามภาพเนี่ยจะมีสีฟ้ากับสีเหลืองถูกไหม ซึ่งเราเนี่ยเราตอนกดจอนะ เราต้องกดในลูกเราเนี่ยโดนสีฟ้าครับ ก็ประมาณนี้ครับ อาจจะพูดไม่คล่องนิดนึงนะฮะ ก็ต่อไปครับเกมนี้ tier A ครับ เกมนี้นะครับจะให้เราแตะตอนที่มีดเนี่ยไปโดนไอ้ลูกกลมๆนะครับ ซึ่งไอ้ลูกกลมๆเนี่ยมันเหมือนเขียงมาก ตอนที่เรากดแตะจอไปเนี่ยมีดเราเนี่ยจะไปแทงสิ่งนี้นะครับ แล้วก็แต่ละด่านเนี่ยจะให้เราแทงตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นก็ว่ากันไปครับ ซึ่งความยากก็น่าจะอยู่ที่แต่ละด่านด้วยนั่นเองนะครับ ก็ tier A ครับ ต่อไปครับเกมแมวครับ ในเมื่อพูมันอยู่ เอส เอส เกมแมวก็ต้อง tier S พอแล้วกัน โดยส่วนตัวผมยังให้ที่ S อยู่ครับ ผมมองว่าเกมพูสนุกกว่านะ เพราะว่าเกมแมวเนี่ย ด้วยความที่เราเป็นเด็กใช่ไหม เราก็ชอบแกล้งให้มันพูดตาม ซึ่งตอนที่มันพูดตามอ่ะ มันพูดตามทุกประโยค และเสียงยังแหลม ซึ่งจุดที่มันอยู่ S เนี่ยไม่ใช่เพราะเสียงแหลมนะ เพราะว่าพูเนี่ยเสียงดีกว่านะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใช่ป่าวะ ถ้าเกิดเกมพูพูดตามไม่ได้เนี่ย คอมเมนต์ลั่นเลยนะตอนเนี้ย ก็โดยส่วนตัวครับ tier S ครับผม ต่อไป Hay Day โอ้โห Hay Day ก็ต้อง เอส เอส ครับ Hay Day เป็นเกมฟาร์มนะผม เป็นเกมทำฟาร์มแนวออนไลน์ครับ ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบเกมแนวทำฟาร์มก็คงที่ให้ที่ เอส เหมือนกันครับ ซึ่งปัจจุบันก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยยังฮิตกันอยู่นั่นเองนะครับ ต่อไปเกมผีนะครับผมเป็นเกม I นะครับผมให้ที่ S ครับ โดยส่วนตัวนะผมผมว่ามันสนุกกว่าคุณยายแกนนี่อีก แต่ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าคุณยายแกนนี่นะ เกมนี้จะเป็นเกมแนวแบบกระสือครับ ซึ่งเกม I เนี่ยเขาจะให้เราเก็บถุง ซึ่งเกมมันจะมี สาม ชั้นครับ แต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีถุงให้เราเก็บอยู่ เราก็ต้องหลบผีตัวนั้นไปด้วยนั่นเองครับ โดยส่วนตัวพลาดกันมากๆเลยก็คงเป็นตอนที่เราเนี่ยเก็บถุงครบ แต่ไม่สามารถไปห้องกลางได้เพื่อเอาตัวรอดนั่นเองนะครับ แล้วก็เกมนี้ครับ เกมนี้ผมให้ที่ tier A ครับ เวลาที่เราเริ่มไปเนี่ยไอตัวตัวนี้ครับ มันจะพุ่งไปข้างหน้า ซึ่งจังหวะที่เราแตะจอเนี่ย ตัวตัวนี้จะกระโดดนะครับ ซึ่งแล้วแต่อุปสรรคด้วยนะ อย่างในรูปก็เป็นตัวสามเหลี่ยมใช่ไหม จังหวะจะโดนแบบนี้แล้วก็กดแตะจอครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะกระโดดหลบนั่นเองนะครับผม แล้วก็ต่อไปครับเกมวัตซีโยเฮครับ ซอมบี้นั่นเองครับผม ถ้ามี S สามตัวก็คงให้อ่ะ ผมเชื่อว่าเกมซอมบี้หลายๆคนรู้จักครับ เป็นเกมที่ช่วงต้นน่ะอาจจะขัดใจนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างลีลานะในช่วงต้นเกม แต่ late game สนุกมากครับ ซึ่งเกมนี้ไม่ได้ใช้ความเร็วอะไรเราขนาดนั้นนะ ใช้ skill play และความคิดซะมากกว่านะครับ ก็โดยส่วนตัวครับ เอส เอส ครับ สนุกมาก ต่อไปครับ Nova ถ้ามี S สามตัวผมก็คงให้อ่ะ เกม Nova เป็นเกมแนวยิงปืนครับ ที่ภาพสวยที่สุดแล้วในคำว่าออฟไลน์ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ายังโหลดได้อยู่ไหมนะครับ โดยส่วนตัวผมผมให้ tier เอส เอส เพราะเรื่องงานภาพเลยครับ แล้วก็เรื่องความสนุก โอ้โห เกมเป็นเกมที่สนุกมาก ใครที่ไม่เคยลองอยากแนะนำให้ไปลองเลยนะ ก็เกม Nova ครับ เป็นเกมออฟไลน์นะครับ ออนไลน์ก็ได้นะครับ ซึ่งจะเป็นเกมแนวยิงปืนนะครับ เป็นเกมแนวแบบธีมอวกาศ แล้วแต่ภารกิจที่เราต้องทำด้วยนั่นเองนะครับ ก็โดยรวมครับ เอส เอส ครับ ภาพสวย ปืนสวย กราฟิกดี ดีไปหมดครับ แล้วเกมต่อไปครับ เกมต่อยมวยครับ ก็เกมนี้ tier S ครับ ถ้าใครที่เคยเล่นกันเนี่ย น่าจะคาดหวังให้เป็น เอส เอส กันเนาะ แต่โดยส่วนตัวผมยังให้ที่ S อยู่นะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยหาโหลดไม่ได้แล้วนะครับ เว้นแต่คุณจะเป็นสายเกรียนและหาโหลดกันได้นั่นเองนะครับ ไม่สามารถโหลดโดยตรงใน Play Store ได้นะ แต่มันสนุกมาก คือความสนุกเลยก็คงเป็นความเอวพลิ้วของเราครับ แต่ผมมองว่าบอสมันยากไปหน่อย ซึ่งความสามารถบอสกับเราอะ feel แบบมดต่อยช้างอะทุกคน ความยากมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ถ้าใครนึกไม่ออก feel มันเหมือน Shadow เลยครับเกมนี้ แต่มันไม่ต้องกดอะไรเยอะเท่า Shadow นะ แล้วก็ต่อไปครับ โอ้โห เกมนี้ tier เอส สิครับ รออะไร เกมนี้น่าจะรู้จักกันดีครับ มันเป็นเกมแบบไปเรื่อยๆครับ มีด่านให้ซื้อ มีรถให้ซื้อ มีรถให้อัปเกรดครับ ซึ่งความโกงของมันส่วนใหญ่เนาะ ก็จะซื้อรถวิบากแล้วก็ไปโหนด่านอวกาศกันนะครับ ซึ่งทุกครั้งที่ตีลังกาจะได้ตังค์พันห้านะ ถ้าผมจำไม่ผิด ส่วนใหญ่เขาจะปั๊มตังค์กันอยู่ด่านนั้นนะครับ แล้วก็มาซื้อของต่างๆนั่นเองนะครับผม ซึ่งสมัยตอนที่ผมเป็นวัยรุ่นเนี่ยประมาณอายุ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยก็ไปแฮกกันเต็มครับ แฮกในที่นี้คือโปรนั่นแหละครับ หาซื้อทุกอย่าง ซึ่งพักหลังมาเนี่ยก็มีการอัปเกรดมีโรงรถเป็นของตัวเองนะครับผม ก็โดยส่วนตัวครับ tier S นะครับ ยังมีให้โหลดอยู่นะปัจจุบัน แล้วเกมนี้ครับ ผมให้กึ่ง S กับกึ่ง A แต่ผมเอาไว้ A แล้วกัน เดี๋ยวมันเหงา ก็คือเกมเนี่ยมันจะมีหลายอย่างครับ เป็นเกมแบบพัฒนาสมองมากกว่านะครับผม ซึ่งเหมาะกับผมมาก พูดเล่นนะครับ ก็เป็นเกมที่โดยรวมสนุกครับ สนุกในที่นี้คือสนุกแบบเด็กๆอ่ะ ทุกคนอย่าไปคาดหวังให้แบบเราไปเล่นปัจจุบันเราก็ยังคงหนุกอยู่ ไม่ใช่นะครับ ก็เป็นเกมสนุกในวัยเด็กของเรานั่นเองนะครับ ใครที่มีลูกมีหลานก็แนะนำได้ครับ เกมนี้มีหลายแบบหลายแนวมาก ทำอาหารช่วยผู้คนขับรถขับเบนซ์ขับเรือขับเครื่องบินมีหมดครับ เกมนี้นะผมก็ไปหาโหลดกันได้นะครับ โอเคก็จบไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองเรียงนิดนึงนะ ซึ่งถ้าเกิดอันไหนอยู่ข้างหน้าเนี่ยจะมีความโดดเด่นกว่าในมุมมองผมนะครับ บอกก่อน มาเรามาเริ่มจัดเลย โอเคก็จัดไปแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าคุณกลับไปเล่นความสนุกในวัยนี้กับวัยเด็กอาจจะไม่เท่ากันนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดใครจะไปโหลดตามก็โหลดกันได้นะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าเกมเนี่ยมันมีเยอะกว่านี้นะ แต่ผมเนี่ยสามารถหาภาพมาได้แค่นี้เองนะครับ โอเคก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันครับ ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนั่นเองนะครับ ใครอยากให้จัด tier list จัดตารางอะไรก็ว่ากันไปครับ ซึ่งก็โอเคครับ ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครมีตรงไหนไม่โอเค หรือว่าเกมไหนเนี่ยรู้สึกว่าเล่นแล้วสนุกมากก็สามารถคอมเมนต์กันได้ครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย